ถ้าอุปมาก็เหมือนกับ เราเพาะต้นไม้ลงไปในดิน ก้อนกรวดก้อนหิน หรือมีอะไรขัดขวางไม่สามารถจะงอกได้ เราก็พยายามมาศึกษาเล่าเรียน <coughs> ธรรมะของพระพุทธเจ้า <coughs> ดูตรงนี้ เริ่มศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นอุบายสงบใจเอาสมถะบริกรรม บทใดบทหนึ่งแล้วถึงเป็นพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ พุทโธ พุทโธ 100 ครั้งพันครั้ง ดูตรงไหน ดูใจ ดูตัวเรา ดูกายในกาย อันไหนเป็นกาย กายละเอียดก็คือลม ความสำคัญของลมหายใจท่านนักปฏิบัติ มหัศจรรย์ของจิต โอ้ มันเกี่ยวข้องกันยังไง แต่เล็กแต่น้อยจนบางครั้งบวชมา 5 ปี 10 ปี บ่เคยเบิ่งลมหายใจจักเทื่อ มันสำคัญยังไง เห็นไหม เดี๋ยวดูมาดูมัน มันก็มันซัดสายวอกแวก เพียงแต่เราหลับตาหรือไม่หลับตา ดูตรงไหนง่าย ปลายจมูก เมื่อลมหายใจ บางครั้งลมก็จะเบาเนี่ย บางครั้งลมจะยาว หรือจะบริกรรมหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ท่านเคยปฏิบัติมาแล้วมาเติม เนี่ย นิวรณ์ห้า กามฉันทะ มันหลงในกามคุณ หลงรูป หลงเสียง หลงกลิ่น นั่นแหละ แล้วก็ฝึกตรงนี้ บางครั้งนั่งไปนั่งไป เกิดอาฆาตพยาบาทปองร้าย เราก็จะทำยังไง เราก็หาวิธี มันก็กั้นจิตได้ นั่งไปนั่งไป ถีนมิทธะมันเกิดความง่วงเหงาหอน สงสัย โอ้ย เทศน์ไปทำไมเนาะ ทำไมไปจังเนาะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยมัน เราศึกษาที่ห้องศึกษาโรงเรียนเราแล้ว มหาลัยเราแล้ว อาจจะมีห้องแอร์ อาจจะอยู่สบายๆ แต่มานั่งนี่ ภาคปฏิบัติโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ระดับผู้บริหารจึงให้เราปฏิบัติมาฝึก ฝึกอะไร ทันโต เสฏโฐ มนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกตนในแล้ว ย่อมเป็นผู้ประเสริฐ เมื่อคืนนี้เราฟังว่าเรื่องคุณค่าของมนุษย์ ศีลห้า งาม ลูกพระลูกเณร นิสิตนักศึกษา ตั้งใจสูดลมลึกๆ ปล่อยออกยาวๆ เริ่มดูเอาใจดู เอาสติดู สติ ดูที่ลมเข้าลมออกซะก่อน ง่ายๆ ซะก่อนเนาะ สติ อุปมาก็เหมือนกับยามเขาเฝ้าประตูนะ ห้างร้านบริษัท เขาดูคนเข้า คนออก รถเข้ารถออก สีอะไร คนต่ำคนสูง ลักษณะยังไง สติก็จ้องดู คนเข้าคนออกก็คือลมนะ เห็นไหม ลมเข้า ลมออก จนละเอียดเข้าละเอียดเข้าเด้อ นี่ปฏิบัติ พร้อมเพรียงกัน การปฏิบัติถวายนิดนึง ต้องแสวงหาที่สัปปายะ วัดแก้วรังสีนี่เป็นที่สัปปายะ จัดมาทุกปีทุกปี และก็เลยรับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยอุบลเรา โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สถานที่สัปปายะคือวัดวาอาราม วัดไม่ใกล้ชายแดนเกินไป ต้องมีรบราฆ่าฟันกันที่อาวาสสัปปายะ วัดร่มรื่น อาหารสัปปายะเป็นไง พอขบพอฉันไหม ปฏิสังขา โยนิโส จีวรัง เราเรียนมา อาวาสสัปปายะ บุคคลสัปปายะ บุคคลก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นิสิตนักศึกษาก็จะถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเคร่ง ท่านควบคุมเกินไป บุคคลสัปปายะเรามาฝึก ทุกอย่างต้องฝึก สัตว์บางชนิดพวกลิงพวกเสือเขาเอามาฝึกได้ ถ้าบ่ฝึกก็บ่ได้ เป็นแพทย์เป็นหมอจะมาบรรจุ ไปฝึกงานก่อน เห็นไหม บุคคลสัปปายะ เราเป็นหมู่คณะใหญ่ แล้วก็มาฝึก ฝึกลงเวลา เห็นไหม ปลุกกัน เอื้อเฟื้อกัน กดไก่กัน ไม่ใช่ว่าโตใครโตมันไม่เป็น ถ้าเป็นโตใครโตมันหมดเลย ทหารตำรวจเขาตรวจชายแดน ก็ต้องอาศัยเอื้อเฟื้อกัน ถ้างั้นก็พังทลายทั้งประเทศชาติ ตัวเราก็เหมือนกัน กายมันต้องสัมพันธ์ กายกับใจมันต้องซัพพอร์ตกัน สติตัวสำคัญ สัมปชัญญะ มหากัสสปคหบดี พระองค์สมกับเป็นสัพพัญญู อยากจะให้บุคคลได้ดวงตาเห็นธรรม ธรรมะตถาคตตรัสนั้น ทำยังไงเนาะจะได้แผ่กระจายให้เวไนยสัตว์ แต่เรานี่จะเอาโตใครโตมัน กิจกรรมวัดแก้วรังสีเสร็จเลย ไม่มีโยม ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ พวกนี้สิก็ถือว่าเรามาฝึก ฝึกได้ทั้งฝ่ายคดีโลก ฝึกได้ทั้งการประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ วัดก็สัปปายะพอดี บุคคลก็สัปปายะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตัวสำคัญที่สุดก็คือ อากาศไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป ฝนก็ไม่มากไม่ท่วม ก้อนเมฆก็ไม่เล็กระเบิดลงมา นะ เอา ขอโทษ พูดไปมาก ปลายจมูกหันจากลึกๆ ถ้ารูปใดองค์ใดเคยปฏิบัติ สายสมถกรรมฐานก็พูด ตอนพุทนั่นแหละ ปล่อยวางเลย นิ่งเลย สุทโธก็ได้ หรือเอาแบบไหนก็ได้ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาเป็นอารมณ์ ท้ายนี้สงบมากๆ ดึงมา ตั้งกายให้ตรง ลำลงสติมั่น ยืนเดินนั่งนอน ขอให้ทุกท่านได้ลืมอมตะธรรมของตถาคตในภาคปฏิบัติ ชั่วช้างพับหูงูแลบลิ้นไก่กระพือปีกเด้อ นิมนต์